ชาวบ้านเขางงอะค่ะว่ามีการออกซองผ้าป่ามาเป็นผ้าป่าสามัคคีเรี่ยไรเงินอันนี้เราเข้าใจได้เราเคยเห็นใช่ไหมคะแต่ที่ชาวบ้านเขาคาใจก็คือที่เขียนไว้อะค่ะว่าเป็นการเชิญชวนทอดผ้าป่าสามัคคีเนี่ยปลดหนี้ค่าไฟฟ้าหอประชุมซึ่งคนที่ทำผ้าป่านี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐ
ฮะ อ้าว
แล้วมาเรี่ยไรชาวบ้าน
หน่วยงานรัฐก็ต้องมีงบประมาณจากรัฐไหม
แล้วงบไปไหนมาออกซองผ้าป่าแบบนี้ใช่ไหมคะก็เลยเกิดคำถามว่าเอแบบเนี้ยมันได้ด้วยเหรอ
อ๋อ นี่เขาสอบถามเป็นภาษาอีสานหรือเปล่า
คอยถามแน่
เออ
สอบถามแน่ค่ะ มาหาคำตอบกันหน่อยนะคะนี่คือภาพของซองผ้าป่าที่ในซองก็มีฎีกาผ้าป่านะคะใจความคือเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะปลดหนี้ค่าไฟฟ้าหอประชุมที่อำเภอเมืองศรีสะเกษระบุวันศุกร์ที่
ครับ
24 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเอามาโพสต์ถามถึงความเหมาะสมนะคะว่าถามหน่อยนะผ้าป่าค่าไฟศรีสะเกษเนี่ยมันเป็นแบบไหนเกิดมา 35 ปีเพิ่งเคยเห็นว่ามาขอเรี่ยไรชาวบ้านเขาผ้าป่าค่าไฟจังหวัดพากันทำงานห้องแอร์แต่ไม่มีงบประมาณจัดการเรื่องนี้หรอแล้วต้องมาขอเรี่ยไรจากชาวบ้านขณะที่บางคนสงสัยค่ะว่ามันอาจจะเป็นซองผ้าป่าของปลอมหรือเปล่าแต่มีคนมาตอบกลับบอกซองผ้าป่าสามัคคีนี้เป็นของจริงนะมีการประกาศเสียงตามสายจากผู้ใหญ่บ้านเลยด้วยซ้ำเพื่อเรียรายเงินในการสมทบทุนด้วยโพสต์ไปเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะปรากฏว่าเจ้าของโพสต์ลบโพสต์ทิ้งไปโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะทีนี้ทีมข่าวเราเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปสอบถามจากนายคมสังวงนายอำเภอเมืองศรีสะเกษท่านในอำเภอยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ
วัตถุประสงค์คือจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าไฟหอประชุมอำเภอเมืองศรีสะเกษเพราะตั้งแต่ในอำเภอมาดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2565 ก็พบว่าหอประชุมค้างค่าไฟอยู่ก่อนแล้วกว่า 700,000 บาทและไม่มีงบประมาณมาช่วยจ่ายทำให้ทางอำเภอต้องรับภาระโดยเฉพาะค่าแอร์ซึ่งติดตั้งเอาไว้กว่า 10 ปีแล้วค่ะสภาพเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชมก็คือแอร์เก่าบางทีก็ชำรุดด้วยในอำเภอก็บอกว่ามันก็ยิ่งกินไฟถูกไหมคะ
ครับ
แล้วแอร์เนี่ยติดตั้งเอาไว้ถึง 22 ตัว
อื้อฮือ
ตัวหนึ่งตัวเบลเลอร์ตัวละ 45,000 BTU
โอ้
แอร์เครื่องเบิ่มๆเนี่ย20 กว่าเครื่องแล้วเป็นแอร์เก่า
ครับ
ที่ผ่านมาในอำเภอเอ้ยข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาเงินส่วนตัวเนี่ยมาช่วยการจ่ายค่าไฟไปแล้วกว่า 500,000 บาทมันก็ยังค้างอยู่อีกกว่า 200,000 บาทเลยหารือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและทางอำเภอนะคะหัวหน้าส่วนงานทุกภาคส่วนเห็นตรงกันว่าแบบนี้แล้วกันเราทำผ้าป่าหาเงินมาจ่ายค่าไฟกันเถอะ
แต่ครั้งนี้ผมทำเนี่ยเพราะว่ามันยังเหลือหนี้ให้ไฟประมาณ 200,000 ผมจะเกษียณแล้วก็เลยไม่อยากให้เป็นภาระตกค้างให้กับคนต่อไปเขาก็เลยจะแก้ปัญหาถ้าเกิดแก้ปัญหาตรงนี้จบแล้วก็ส่งมอบให้กับทาง จังหวัดรับไปดูแลเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาของอำเภอก็จะน่าจะคลี่คลายในเรื่องเพื่อให้มันถูกต้องเนี่ยผมก็ได้ ดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐ นะครับก็ได้รายงานทางท่านผู้ว่าการจังหวัดครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำ รายรับรายจ่ายนะครับรายงาน ทางจังหวัด
ทีนี้เขาก็ได้ทอดผ้าป่ากันไปแล้วด้วยนะคะเมื่อวันที่
ครับ
24 พฤษภาคมตามกำหนดการในซองนี่แหละนะคะแล้วก็ในอำเภอท่านก็บอกกำลังเก็บรวบรวมซองมาถ้าหากมีเงินเหลือเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการมาดูแลเงินต่อสมทบกองทุนช่วยเหลือผู้พิการหรือกลุ่มคนบอบบางในเขตตัวอำเภอเมืองซึ่งจะมีการพัฒนาต่อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวพัฒนาการอำเภอเขาจะรับผิดชอบด้วยนะคะแล้วก็จะทำบันทึกรายละเอียดต่างๆเนี่ย ให้มันโปร่งใสแต่คำถามก็คือเอ๊ะแล้วปกติการจ่ายค่าไฟของ
เออ
อำเภอของศาลาของอำเภออย่างเงี้ยที่ผ่านมางบประมาณมันหายไปไหนมันต้องย้อนไปที่ในอำเภอเนี่ยอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนท่านมาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ก่อนปี
ครับ อืมๆ
65 ทำไมไม่จ่ายค่าไฟ
ใช่ไหมครับ
แล้วโหไม่อยากจะย้อนกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูสัดส่วนอีกว่ามีการติดแอร์22 ตัวขนาดตัวละ 45,000 BTU ใช้งบไปติดแอร์แล้วสภาพปล่อยให้พัง
อืม
ชำรุดกินไฟ
ครับ
แบบนี้เนี่ยในแอร์แบบนี้ค่ะมันจำเป็นต้องมีตั้งทีกันแบบนี้
โอ้ เยอะมาก
20 กว่าตัวไหมอันนี้โอ้โหต้องย้อนกันยาวละ
คือถ้าย้อนกันยาวขนาดนั้นเนี่ย โอ้โฮ ไล่กันไม่จนนะ
ไล่กันไม่จบกันจริงๆนะ
ผมว่านะ เออ แล้วชาวบ้านเองก็คงตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ มัน <tsk> เป็นแบบนี้มานานแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
นะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะมาโป๊ะหรือเปล่า
เดี๋ยวต่อไปไม่มีค่าไฟไม่มีค่าน้ำชาวบ้านต้องมาช่วยกันจ่ายอีกเหรอ
ใช่ไหม ซึ่งมันไม่ใช่ไงครับนะ
ค่ะ